ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองจิก ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลตุยง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีระบบการจัดหมวดหมู่หนังสือโดยใช้ระบบสากล ระบบทศนิยมดิวอี้ และใช้ตัวอักษรและแถบสีแทนเนื้อหา เช่น ออ่างแทนหนังสืออ้างอิง นหนูแทนหนังสือนวนิยาย
และตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เราอยู่กันที่บริเวณลานหน้าห้องสมุด
ภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมบริการต่างๆ
โซนนี้หนังสือสำหรับผู้ใหญ่นั่นก็คือหนังสือนวนิยาย นี่นะคะแล้วก็อยู่กันที่โซนของเล่นนะคะโซนที่หนูชอบมากเลย หนังสือยักษ์ที่หนูชอบมากเลยค่ะ